ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีกับบรรดาญาติโยม ท่านสาธุชนทุกๆท่าน รายการธรรมะของทางวัดสวรรค์ วัดสว่างอารมณ์วรวิหาร ก็กลับมาพบกับบรรดาญาติโยม อีกวาระหนึ่ง ซึ่งก็มีญาติโยมนั้นได้ยินได้ฟังกันเป็นประจำ ทุกๆวันคุณโยม วันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน และวันนี้ ก็เป็นวัน ทอดกฐินพระราชทาน เรียกว่าทอดผ้าพระกฐินพระราชทาน ของวัดสว่างอารมณ์วรวิหาร อันนี้ต้องขออภัยญาติโยมบางครั้งเวลาพูด อาจจะ ด้วยความเคยชิน อาจจะผิดไปบ้าง นะ อย่างผ้ากฐิน กับผ้าพระกฐิน ก็แตกต่างกัน นะนั่นก็ อย่างที่วัดสว่าง ก็ถือว่าเป็นผ้าพระกฐิน เพราะว่า เป็นกฐิน เรียกว่า เป็น ผ้าพระกฐินพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะ อันนี้การ ประวัติ อย่างนี้นี่ดวงนาเคย เอามาเล่าให้ญาติโยมฟังแล้ว เดี๋ยวช่วงนี้ถ้ามีโอกาส ก็จะเอา มาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง เกี่ยวกับกฎเกณฑ์ต่างๆ แต่วันนี้ ขอเล่าประวัติของกฐิน ให้ญาติโยมฟังสักนิดหนึ่ง จริงๆก็เคยเล่าให้ฟังแล้วนะ แต่ครั้นี้ก็มีญาติโยม อยากได้ความกระจ่าง ก็ ขอเล่าอีกครั้งหนึ่ง แต่อาจจะ ไม่เหมือนเดิม แต่เนื้อเรื่องเหมือนเดิม แต่คำพูดก็คงจะไม่เหมือนเดิมแล้ว เอ่อไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามโยมที่เคยเคยพูดแล้วเนี่ยถ้าหากว่า เอามาพูดอีกครั้งหนึ่งแต่ละครั้ง ก็จะ ไม่เหมือนกันทุกครั้งไป ที่ว่าไม่เหมือนก็คือการเล่านั้นไม่เหมือน แต่เรื่องราวหรือว่าเนื้อหาสาระนั้นอันเดียวกัน ก็นี้ประวัติของ ของกฐินนั่นก็มีอยู่ว่า ครั้งหนึ่งเนี่ย ภิกษุชาวเมือง ปาฐาเนี่ย ประมาณสักสามสิบรูป ก็มีความประสงค์ จะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ที่เมืองสาวัตถี ก็จึงพากันเดินจากเมืองปาฐาเนี่ยไปเมืองสาวัตถี แต่พอไปถึงเมืองสาเกต ซึ่งอยู่ใน ระยะทาง อีกหกโยชน์ก็จะถึงเมืองสาวัตถี ก็เผอิญว่าถึงวันเข้าพรรษา ภิกษุเหล่านั้นจะเดินทางต่อไปไม่ได้ ก็จึงจำพรรษาอยู่ที่เมืองสาเกต ในระหว่างจำพรรษาเนี่ยก็มีความ ร้อนรนกระวนกระวาย อยากเข้าเฝ้าพระเจ้าโดยเร็ว พอออกพรรษาก็ ออกเดินทาง โยม ออกเดินทางจากเมืองสาเกตเนี่ย ไป ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ในเวลานั้นเนี่ยฝนก็ยังยังตกอยู่ นะเดินทางไปโคลนตมก็เปื้อน เมื่อมาถึงเมืองสาวัตถีได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ทรงทราบความลำบากของ ของพระภิกษุเหล่านั้น ก็จึงทรงอนุญาตให้พระภิกษุเนี่ยทำพิธีกรานกฐิน ในระยะเวลาภายหลังออกพรรษาไปแล้วหนึ่งเดือน คือในหนึ่งเดือนเนี้ย ให้เวลาทำกฐินตรงนี้ ภิกษุที่ได้ทำพิธีกรานกฐินแล้ว ย่อมได้ รับอานิสงส์ก็คือความยกเว้น ในการผิดพระวินัยห้าประการ เป็นเวลาถึงสี่เดือน หมดเขตวันเพ็ญเดือนสี่ อานิสงส์หรือว่าความยกเว้นทั้ง ทั้งห้าประการก็คือ หนึ่ง เข้าบ้านโดย ไม่ต้องบอกลาภิกษุด้วยกัน นะปกติแล้วจะไปไหนนี่ต้องบอกลา แต่ได้รับอานิสงส์กฐินแล้วไม่ต้องบอกลา แต่ว่าโดยธรรมเนียมโยมก็เป็นกฎกติกา จะไปไหนก็ต้องบอกลา เจ้าอาวาสนะสมภารเจ้าวัดเนี่ยไม่งั้นท่านก็จะไม่รู้ว่า พระยังอยู่เท่าไร ถ้าจะถือเอาอย่างเดียวว่า ได้รับอานิสงส์กฐินแล้ว ไม่ต้องบอกเจ้าวาดก็ได้ เราถือตามพระวินัยอันนี้ก็ไม่ใช่นะ ก็คือต้องบอก ต้องบอกท่าน เพราะเวลาญาติโยมมา นิมนต์พระจะได้รู้ว่าพระนี่ตอนนี้ ยังอยู่กี่องค์หรือไปไหนกี่องค์อะไรอย่างนี้ ประการที่สอง เดินทางโดยไม่ต้องเอาพระไตรจีวรไปด้วย คือไม่ต้องเอาไปครบสำรับ นะ ปกติถ้าจะไปไหนนี่ต้อง เอาไปครบเลย นี่เรียกว่าเป็นการแบ่งเบาภาระ นะฮะ ประการที่สาม ฉันอาหารโดยล้อมวงกันได้ ประการที่สี่เก็บอาหารที่ ยังไม่ต้องการใช้ไว้ได้ ประการที่ห้า ลาภที่เกิดขึ้น ให้ ให้เป็นของภิกษุผู้จำพรรษาในวัดนั้น ซึ่งได้กรานกฐินแล้ว คือ นี่เป็น อานิสงส์คร่าวๆนะ นี่ที่กล่าวประวัติของกฐินเนี่ยซึ่ง เก็บความจากพระบาลี แต่ข้อความที่กล่าวข้างต้นเนี่ย บางครั้งโยมอาจจะ เข้าใจยาก แล้วก็อาจจะมอง ไม่เห็นว่าเหตุผลเนื่องถึงกันอย่างไร ก็คือตามหลัก วินัยเนี่ยภิกษุ เข้าบ้านต้องบอกลากัน จะเดินทางก็ต้องเอาผ้าไตรจีวรไป ครบชุด เวลาฉันต้องนั่งเรียงกัน จะนั่งล้อมวงกันไม่ได้ แล้วก็ สิ่งที่เหลือใช้นี่เก็บไว้ได้เพียงสิบวัน นะที่ลาภที่เกิดขึ้นต้องให้แก่ภิกษุผู้อาวุโส ก็คือผู้บวชนานที่สุด นะ ข้อบังคับเหล่านี้เนี่ยย่อมเป็นความลำบากแก่ภิกษุทั้งหลายเป็นอันมาก เช่นการเข้าบ้าน ต้องบอกลากันเสมอไปนั้นเผอิญอยู่องค์เดียวเนี่ย ไม่มีใครจะรับลา ก็เข้าบ้านไม่ได้การเดินทางต้องเอาจีวรไปให้ครบ หมายความว่าต้องเอาผ้านุ่งผ้าห่ม ไปให้ครบชุด ก็คือสบง จีวรสังฆา นะ ในครั้งก่อนภิกษุไม่มีโอกาสได้ผ้า เรียกว่าได้ผ้าบางเนื้อละเอียดอย่างสมัยนี้เสมอไปผ้าอะไรชนิดที่มันมันหนา การที่จะเอานำไปด้วย ก็ไม่ใช่ของง่าย ภิกษุสามสิบรูปที่เดินทางมาเฝ้าพระพุทธเจ้าก็ได้รับความลำบาก ในเรื่องเราเหล่านี้นะในเรื่องนี้มาแล้วว่างั้นเถอะ การห้ามฉันอาหารเป็นวงแล้วก็บังคับ ให้นั่งเรียงกันฉันอาหารนั้น ถ้ามีอาหารน้อยก็ทำความลำบาก เราทราบอยู่แล้วว่าการรับประทานอาหารแยกกันเนี่ยย่อมปลีกอาหารมากกว่า รับประทานรวมกัน มันก็ทำให้เปลืองขึ้น ในเรื่องนี้เนี่ยภิกษุสามสิบรูปเนี่ยที่เดินทางมาเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็ได้รับความ ได้รับความ ลำบากในเรื่องนี้มา ในระหว่างทาง เมืองนั้น ก็เหมือนกัน เรื่องจีวรที่ต้องการใช้นั้น ในชั้นเดิมเป็นความมุ่งหมายของพระพุทธเจ้า ที่จะไม่ให้พระภิกษุเก็บสะสมสมบัติ มีอะไรเหลือเหลือใช้จะเก็บไว้ไม่ได้ ต้องให้คนอื่นเสีย โดยเฉพาะเรื่องจีวรเนี่ยมีบัญญัติว่าถ้าจีวร เหลือเก็บไว้ได้เพียงสิบวันพ้นสิบวันไปแล้ว ต้องสละให้คนอื่นไป ถ้าจะไม่สละต้องทำพิธีสองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็เรียกว่าวิกัปก็คือ ไปทำความตกลงกับภิกษุอีกรูปหนึ่ง ให้เป็นเจ้าของจีวรด้วยกัน นะพระสมัยก่อนก็เรียกว่า ทำให้เป็น เอ่อ สองเจ้าของว่างั้น แล้วก็มอบให้ตนเก็บไว้ อีกอย่างหนึ่งเรียกว่าอธิษฐาน ก็คือถ้าจีวรที่เหลือใช้นั้นใหม่กว่าของที่ใช้อยู่ ก็เอามาใช้เสีย แล้วก็สละของเก่าให้คนอื่นไป การห้ามนี่กวดขันไม่ให้เก็บจีวรไว้เกินต้องการเช่นนี้ ในบางครั้งก็เกิดความลำบากเช่น ถูกขโมยลักจีวร นะซึ่งเคยถูก กันมามากในครั้งพุทธกาลเนี่ยพระนี่ถูกขโมยจีวรบ่อยโยม บางทีก็ ลงไปสรงน้ำเนี่ยขึ้นมาอ้าวสบงจีวรหาย นะต้องนุ่ง ต้องนุ่ง ใบไม้ บางคนก็กลายเป็นเหมือนชีเปลือยไปเลย หรือมีเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำให้จีวรนั้นเนี่ยใช้ไม่ได้ ก็ไม่มีสำรองเสียเลย ในในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวัดนั้นนี่ ก็มีข้อบังคับกวดขันว่า ให้ได้แก่ภิกษุที่มีพรรษา อายุการมากที่สุดคือบวชก่อนคนอื่น เรื่องนี้ทำความเดือดร้อนหลายครั้ง เช่นภิกษุ ที่อยู่ในวัดเดียวกัน อดอยากมาด้วยกัน มีผู้เอาของมาถวาย และในวันที่ มีผู้เอาของมาถวายนั่นเนี่ย เผอิญมีภิกษุจรมาพักอยู่ในวัดนั้นด้วย พระภิกษุจรมีพรรษายุการมากกว่าภิกษุที่อยู่ในวัด ลาภนั้นก็ต้องตกเป็นของภิกษุที่จรมา ส่วนภิกษุที่อยู่ในวัด ก็ไม่มีส่วนได้ ก็นี่ความขัดข้องลำบากเกิดจาก ทางวินัยอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงเห็นมานานแล้ว แต่วินัยของพระพุทธเจ้าไม่เหมือนกฎหมาย ก็คือกฎหมายที่บัญญัติไปแล้ว ถ้ารู้สึกว่าไม่ดี ก็ประกาศเลิก และบัญญัติใหม่ ส่วนวินัยของพระพุทธเจ้าประกาศเลิกไม่ได้ ได้แต่ งดชั่วคราว หรือมีข้อยกเว้นพิเศษให้ เมื่อได้เห็นความลำบากของภิกษุที่มาเฝ้า ทรงเห็นชัดว่าควร ให้ ความยกเว้นในเรื่องหอบหิ้วเอาเอาผ้าไตรจีวร แล้วก็ทรงยกเว้นในข้อนี้ก็เลยทรงประทาน ข้อยกเว้นอื่นๆที่ทรงดำริมาแล้วแต่ก่อนด้วย ก็จึงเกิดข้อยกเว้น ขึ้นห้าข้อดังที่ กล่าวให้ญาติโยมฟังข้างต้น แต่การที่งดใช้วินัยชั่วคราว หรือให้ความยกเว้นเป็นพิเศษนั้นเนี่ย จะให้กันเฉยๆไม่ได้ พระภิกษุต้องทำความดีอันใดอันหนึ่ง จึงจะได้รับความยกเว้น ฉะนั้นการที่จะ ให้ภิกษุได้รับความยกเว้นในข้อนี้ พระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติให้มีพิธี กรานกฐิน พิธีกรานกฐิน ต้องถือเป็น ความดีความชอบอย่างหนึ่ง เพราะว่าการทำจีวรในสมัยนั้นไม่ใช่ของง่ายๆโยม ตามปกติเวลาที่จะทำจีวรภิกษุ ย่อมได้รับความยกเว้นในวินัยหลายข้ออยู่แล้ว เมื่อต้องมาทำจีวรโดยรีบร้อนให้เสร็จ ในวันเดียว แล้วก็ตกเป็นสมบัติของคณะสงฆ์อีกเช่นนี้ ก็ควรเป็นความชอบ ที่พึงได้รับความยกเว้น ในในเรื่องที่ที่กล่าวมา เพราะนั้นจะเห็นได้ว่า กฐินจริงๆแล้วเนี่ยต่อมาก็ ก็คือ จะพิจารณาผ้าที่ ที่เก่าที่สุดนะองค์ไหนมีผ้าเก่ามีอะไรอย่างนี้ ก็จะ ให้แด่ภิกษุผู้มี จีวรเก่าคร่ำคร่าอะไร ถ้าองค์ไหนยังมีอยู่ก็ ก็ก็ไม่ได้เลยครับพระสงฆ์เขาก็จะประชุมสงฆ์กัน นะว่าจะสมควรที่จะ ให้แก่ภิกษุรูปใด ดังที่โยมได้เคย ฟังพระท่านอปโรกกฐินไปแล้ว ในแต่ละวัดนะ แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วก็ขออวยพรให้ญาติโยมทุกคนสาธุชนทุกท่าน ที่ได้ยินได้ฟังอยู่ในขณะนี้จงประสบพบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญขอ เจริญพร